มันต้องเก็บให้ครบเหรอหุย หุย หุย หุยถอดหูฟังข้างหนึ่งก่อนหุย
ฉันมาแล้วฉันมาด้วย
หุย
เก็บยังเก็บยัง
แงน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 โอมจุ
เฮ้ยมันตามหลังมันตามหลัง
โอ้โอ้ไม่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 
มันตามหลังมันตามหลัง
ไปพร้อมกันไหม
เอานะ
เออ
สามสองหนึ่ง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยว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 แปลกแปลกแปลกอ๋อมันตามหลัง
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเอกให้ให้ไอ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 ้หมอนี่ไปก่อนดีกว่าให้คุณผู้ชายคนนี้ไปก่อน เฮ้ยเราตามคุณผู้ชายนี่ไปเลยถ้าผีมามันฆ่าคุณผู้ชายคนนั้นแน่ โอ้โหโอ้โหโอ้โหเร็ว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 นั่นไงนั่นไงนั่นไงผีมาแล้วผีมาผีละผีตามคุณผู้ชายคนนั้นไปแล้วผีตามคุณผู้ชายคนนั้นไปแล้ว
แล้วมันจะไม่ตามเราเหรอ
ว้าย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 มันมามันมาโอเค
จุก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  โอเค
คุณผู้หญิงเร็วเร็วไอ้บ้าเอ้ยมันตัวอะไรวะเอกมันตัวอะไรวะ
อ๋อคือจริงๆเราวิ่งจุกมันได้นะ
ไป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 เออมันวิ่งจูได้อยู่
เพราะฉันไปตายทั้งสองตัว
ไปต่อไปต่อไปต่อ เฮ้ยมันมามันมามันมา